เนี่ย
ฮัลโหล test test
มันจะหลุดนิดนึงลูกไม่เป็นไรลูก
ขอโทษครับผม
พี่ทำให้ โอเค
แป๊บนึงนะคะทุกคน
คนแปลกๆ
อ่าห้าสี่ สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
กล้องไหนวะกล้องไหนแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ได้กล้องหนู
ดูกล้องเลย
ทุกกล้องเลย
มองได้ลูก
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ทุกกล้องเลย
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆในค่ายเออพี่ๆในค่าย
วัน วันนี้ก็ดีใจมากๆครับจริงๆคือผมแอบมี
อืม
congratulation to พี่ซีกับพี่จิมมี่ไปแล้วคือดีใจมากๆเพราะว่าเราอ่ะมีผมได้รู้จักกับพี่จิมมี่มาตั้งนานแล้วแล้ววันนี้ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จในงานของโออิชินะครับก็ดีใจด้วยมากๆนะครับทั้งพี่จิมมี่และพี่ซีเลย
อืม
เป็นไง
ครับผมก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆแบบนี้ครับผมแล้วก็ดีใจแทนพี่จิมมี่แล้วก็พี่ซีด้วยครับที่เขาแบบ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แบบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ อบอวลไปด้วยกลิ่นข้าวโพด
อบอุ่นมากครับใช่
อบอุ่นแล้วกลิ่นก็หอมมากในงานนี่คือแบบได้กลิ่นข้าวโพดตลอดเวลา
ใช่ mood ดี mood ดีมากทั้ง
เออ
ใช่ครับ
บรรยากาศของตรงเนี้ยที่เราแบบมีความเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทุ่งข้าวโพดใช่ไหมไร่ข้าวโพดมีกลิ่น
อืม มีกลิ่น
มีแฟนๆล้อมรอบมีพรีเซนเตอร์รอๆอยู่ตรงนี้แล้วเรานั่งดูเรานั่งดูไปยิ้มไป
ใช่แล้วครับ น่า ได้ฟัง แถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆทั้งสองเพลงด้วยนะครับ
เออแสดงมันก็ตอบโจทย์ทั้งคู่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ว่าทั้งคู่ก็น่าจะดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
ใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกของเราได้เหมือนกันเลยใช่ครับ
ใช่ เมื่อกี้แบบแอบคุยนะแบบตอนกินแล้วแบบผมชอบมากแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นแบบ product มันดีจริงๆอะเนี่ยแบบว่าทั้งอร่อยแล้วก็แบบแคลอรี่ต่ำจริงๆอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนไปติดตามไปลองดูได้นะครับ
อ่ะล่าสุดค่ะเออซีรีส์ซีรีส์คู่ของเราเปิดแล้วเออดีใจดีใจ
ใช่แล้ว ว้า ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เอเรื่องอะไรชื่ออะไร
ใกล้ได้ดูแล้วครับผม
อาทิตย์ที่แล้ว on อี พี ศูนย์ไปครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแต่ว่าศุกร์นี้ครับผมมาแล้วครับ
ใช่แล้วครับผม
อี พี หนึ่งครับ
อ่า
มาแล้วจริงๆแล้วครับ
จะ
เออ
จะได้เห็นเป็นมินกับคิวแล้วนะครับไม่ใช่โอมกับเล้งมานั่งพูดกัน
ใช่ใช่
ก็คือแบบสุดๆเหมือนกันเนาะแค่
ใช่แล้วครับผม
สุดครับ
สูตรไปเป็นไงบ้างได้อ่านไหมคะ คอมเมนต์แฟนๆ
feed feedback ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ก็มีแต่คนรอดูแล้วครับว่าตัวจริงจะเป็นไงเพราะว่าจริงๆใน
ใช่เลย
อี พี ศูนย์ผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่ว่า
ยังไงคะ
ผมไม่คิดว่าเขาจะแบบมีตัดฉากนู้นฉากนี้ลงมาใน อี พี ศูนย์เยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะ
แล้วมัน แล้วมันหลายอย่างมากนะที่แบบมีแต่แบบซีนสำคัญสำคัญหลายๆซีนที่ถูกอยู่ใน
ใช่
อี พี ศูนย์หมดหลายๆอันเลย
คือไม่ได้ spoil ก่อนหรือว่าไปไหมมันเรียก spoil ก่อนไหมหรือว่าไง
เป็นน้ำจิ้มแล้วกันถือว่า
อ่า
เออเป็นน้ำจิ้มเป็น
เป็นน้ำ
feel เหมือนว่าทำให้คนได้รู้จักกับตัวละครว่าตัวละครจะไปใน
<laughs> ใช่แล้ว
way ไหนซึ่งพอเราได้ดู
ใช่แล้วครับ
อี พี ศูนย์ไปด้วยกันปุ๊บแล้วอาทิตย์นี้เป็น อี พี หนึ่งเลยต้องเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่จะได้ดูกันต่อว่าไป
ใช่แล้วครับ
way ไหนอะไรยังไงครับ
อ่าฮะ
อย่างเรื่องนี้มันยากสำหรับคู่เรายังไงบ้างเราต้องมีการปรับจูนยังไงบ้างเพราะมาเจอกันเรื่องแรกด้วย
อ่าสำหรับผมนี่คือก็เบื้องต้นก็คือแบบอ่าผมก็เรื่องเรื่องแรกแล้วก็ตัวได้ด้วย character ของที่ผมได้ใน Kidnap นะครับเป็น character ที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ dynamic มากๆเลยแล้วก็มีแบบปมนู่นนี่นั่นที่ผมจะต้องแบบไป work แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่ายังยังดีที่ว่ามีเพื่อนที่แบบคอยค้ำค้ำชูครับผมเกื้อกูลกันแล้วก็แบบเขาช่วยเยอะมากๆอะไร
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับเอ่อส่วนของผมก็จะเป็นทำยังไงให้ตัวละครมันออกมานวลที่สุด
ใช่แล้วครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ให้มันกลมกลืนไปกับบรรยากาศที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้การเล่นฉากหวานๆและอีกอย่างหนึ่งเป็นการทำงานกับเล้งครั้งแรกเหมือนกันเราก็ไม่รู้ dynamic ของเล้งเหมือนกันว่าเล้งจะมาไม้ไหน
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ที่ทำมาก็เตรียมรับมือไม่ถูกมันก็มีเออ
<laughs> ก็หลายไม้อยู่เหมือนกัน
ให้มันได้อย่างงี้ครับ แล้วก็
<laughs> ก็หลายไม้อยู่เหมือนกัน
ก็เลยทำให้เกิด magic moment ขึ้นหลายหลายหลายรอบในในเรื่องเลยครับตอนที่ถ่าย
ใช่แล้ว
เรื่องนี้จะมาจะมีฉากฟินๆให้แบบแฟนๆได้แบบ
ว้า
เออ
ว
พออิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยเออได้ไหม
อมยิ้มไปไหม
แค่อมยิ้มเองเหรอ
มันอาจจะมาก
เออกรี๊ดเลยอ่ะกรี๊ด
อ๋อแค่อมยิ้มเองเหรอ
มันอาจจะมากกว่าอมยิ้มเลยด้วยซ้ำ
เออ
แค่อมยิ้มเองเหรอ
ไหนๆจะได้ดูแล้วฝาก spoil อี พี หนึ่งหน่อยว่าความว้าวความเผ็ดร้อนความ
เปิดมาปุ๊บจะ
เออมันจะเจออะไร
โอเค อี พี หนึ่งเปิดมาก็จะเจอพวกเราเลยครับ
โอเค
<laughs> ใช่ครับผม
อ่า ต้องมาอยู่แล้ว อีพี
ไม่เจอฉันแน่นอน
หนึ่ง
มินแต่งชุดหล่อๆคิวแต่งชุดหล่อ
เออ
อ่ะอ่ะเจอเจอพวกเราก่อน โอเค
ๆ <laughs> ครับผม
ก็คือจะเจอเรื่องราวของตัวละครมินครับ เปิดมาตัวละครมินที่จะค่อยๆวาดเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครมินแล้วตามใน
อืม
trailer ที่ที่ได้ที่ได้ได้เล่าไปก็คือมีการลักพาตัวเกิดขึ้นมีการ
ใช่แล้ว
เปลี่ยนงานจากปืนปลอมเป็นปืนจริงหรืออะไรก็แล้ว แต่ไงก็อยากให้ฝากดูนะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจและเดินทางแบบตัวละครเพราะผมเชื่อว่าเออเส้นทางของตัวละครไม่ไม่ไม่ใช่แค่ว่ามินหรือไม่ใช่แค่ว่าคิวทุกๆตัวละครในเรื่องมันเชื่อมโยงกัน แล้วแต่ตัวแต่ละตัวละครมีเรื่องราวของตัวเองที่ที่อยากใช้คำว่าอยากให้เอาใจช่วยเพราะตัวละครมีมีเป้าหมายที่ต้องการเหมือนกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผม
ดูได้ที่ไหน
อยู่ได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่ไหนครับ
ดูได้ทาง จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า นะครับผมทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งครับแล้วก็ทาง
Netflix ครับสามทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะแต่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
insert นิดนึงนะเด็ก
ได้ครับ
เวลาจำกัด
ๆเวลาจำกัดกล้องไหนเรียกเลยนะทุกคน
ใครจะถ่ายรูปกล้องไหนชี้กล้องด้วยนะครับผมจะได้มองให้ถูกกัน <laughs>
ก็เดี๋ยวฉันเจอวันศุกร์
จ้า
อ่ะเซต
โอเคครับจะไล่ตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับผม
โอเค โอเคได้ได้
โอเค
อ่ะงั้นมากล้องพี่ก่อนจบมาลูกเออหนึ่ง
ได้ โอเค
โอเค
สองสาม
เลิศ
โอเคจบ
ครับผม
โอเคครับ
ได้ยังโอเคไหม
โอเคครับ
ไหม